สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้รถครอบครัว 7 ที่นั่ง PPV สุดคุ้มค่า รถยอดนิยม อันดับต้นๆของประเทศไทย กับ MITSUBISHI PAJERO Sport 2.4 GT Premium ครับ ตัวนี้เป็นปี 17 ไมล์แสนต้นๆ เป็นรถมือเดียวน่าใช้สุดๆครับ เปิดราคาเพียง 659,000 บาทเพื่อนๆสมาชิก คู่มือระบุมือเดียวแท้ๆครับ พร้อมโอน พร้อมจัด พร้อมให้ลูกค้านะครับได้มาขับขี่ทดลองขับ แล้วขับกลับบ้านได้เลยนะฮะเพื่อนๆ ราคาเงินสดถูกขนาดนี้หายไปเยอะเลยจากล้านกลางๆเพื่อนๆ โอ้โห หายไปเกือบล้านนะ วันนี้ซื้อในราคา 659,000 บาท ไม่มีอีกแล้วกับราคาแบบนี้ รถสวยชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน สี 95% เลยนะครับเพื่อนๆ แม็กสวยๆ ลงตัวจัดทรงให้เรียบร้อยเลย ภายในน่าใช้ทรงสปอร์ต ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับ พร้อมลุยพร้อมขับขี่ สมาชิกได้ไปไม่ผิดหวัง คันนี้จอดอยู่บางบัวทองเพื่อนๆ ใครสนใจวิดีโอคอลได้ มาดูรถได้มาทดลองขับได้ จองเพียง 1,000 บาท นัดหมายการรับรถ ส่วนจัดไฟแนนซ์มีทีมงานดูแลมีไฟแนนซ์รองรับมากมายทีเดียวที่รอท่านอยู่ ตัดสินใจได้เลยครับ อย่ารอช้า คันนี้สวยงามจริงๆ 0885845375 ครับ